สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สืบเนื่องจากหลังมีข่าวว่าเวียดนามไม่เชิญทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเข้าร่วมรายการ VTV ครับในปีนี้ ที่พวกเขาบอกว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีขององค์กรนี้ ซึ่งมีทีมชั้นนำต่างๆ มากมายหลายประเทศเข้าร่วมกันแข่งขัน แต่ว่าไม่มีสาวไทยเรา ทั้งที่ผ่านมาเราก็ได้รับเชิญเข้าร่วมแข่งขันกันตลอดมา ทำให้เมื่อแฟนชาวไทยรู้ข่าว ก็มีเสียงวิจารณ์กันไปต่างๆ นานา บ้างก็บอกว่าถ้าเชิญไทยเราไป เขาก็กลัวไม่ได้แชมป์ บางท่านก็บอกว่า ดีแล้วที่ไม่เชิญ เพราะว่าเป็นรายการไม่สำคัญ หากไปก็กลัวบาดเจ็บกันกลับมา บางคนก็บอกว่าสาวไทย โปรแกรมอัดแน่นตลอดปี สมาคมคงไม่ปล่อยให้ไป และบางคนก็บอกว่า ตอนนี้สาวไทยหลายคนทยอยไปลีกนอกกันแล้ว และทีมชุดเล็กก็เล่นกันหนักภายในประเทศ ถ้าไปก็ถูกเล่นงานกันเอาง่ายๆ ก็โดยส่วนรวมก็บอกกันว่าไม่ไปรายการนี้ก็ดีแล้วครับ เพราะว่าสาวไทยปีนี้ไม่ว่ารุ่นไหนๆคิวแข่งขันแน่นกันมากจริงๆ ในส่วนของความคิดเห็นของแฟนเวียดนาม เขาว่ายังไงกันบ้าง เราไปดูกันครับ โดยท่านนี้บอกว่า ไทยกับอินโดไม่เข้าร่วม เราจึงมีโอกาสรางวัลนี้อย่างมาก ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า ดีแล้วถ้าเชิญไทยมา เขาก็เอาถ้วยไป ความคิดเห็นท่านนี้ก็บอกว่า หากไทยได้รับเชิญ พวกเขาก็ส่งเยาวชนมาเหมือนซ้อม เพราะว่าทีมชาติไม่เคยเล่นใน VTV คัพเลย สำหรับความคิดเห็นท่านนี้ก็บอกว่า ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไทยถูกเชิญชวนให้ส่งเด็กมา แต่บางคนก็ด่าว่าจะซ้อมเด็กให้แล้วกัน ส่วนความคิดเห็นท่านนี้บอกว่า หากคุณเล่นกับสโมสร ให้บอกทีมชาติเวียดนาม ให้ไปต่อสู้กับสโมสร หากเราเล่นกับทีมชาติ ให้บอกพวกเขาให้เชิญทีมที่อ่อนแอ เพื่อให้เราคว้าแชมป์ได้ง่ายขึ้น และฉันไม่สนว่าผลที่แท้จริงมันจะเป็นยังไง ความคิดเห็นท่านนี้บอกว่า VTV ครับเชิญไทยมาไม่กี่ปีมานี้ แล้วปีนี้ทำไม VTV ครับไม่เชิญไทยแล้ว ทำไมบอกฉันหน่อย และเม้นสุดท้ายท่านนี้ก็อธิบายยาวกันเลยทีเดียวครับ โดยได้บอกว่า ไทยแค่ส่งเด็กU18 ที่มีเพียงสโมสรอันดับล่างออกไป เพราะแฟนบอลชาวไทยบางส่วนได้บอกว่า รายการ VTV ครับเป็นรายการที่ไม่สำคัญ ทีมเวียดนามเป็นทีมผสม ถ้าทีมชาติเวียดนามเล่นกับทีม U18 ถ้าชนะก็จะหาว่ารังแกเด็ก แม้แต่ทีมแชมป์สโมสรก็เคยมาแล้ว ก็แพ้ ถ้าคนดูไม่ติดตามอย่างใกล้ชิด ก็จะถามว่า ทำไมไม่เชิญประเทศไทย ทัวร์นาเมนต์นี้เน้นการท่องเที่ยวเชิญกีฬาเป็นหลัก เชิญประเทศไทยมาแฟนๆอาจจะไม่มีความสุข นั่นแหละครับความคิดเห็นทั้งหมดของแฟนเวียดนามบางส่วน เอาเป็นว่าถึงแม้ว่ายังไงก็ตาม แฟนชาวไทยในตอนนี้คงไม่ซีเรียสอะไร เพราะว่าเรายังมีเรื่องราวข่าวสารต่างๆของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยให้ติดตามกันอยู่เสมอ เพราะว่าในตอนนี้สาวๆของเราก็เริ่มทยอยออกไปเล่นยังลีกนอกกันแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ